ตามคุณลุงไปเล็มหญ้าตรงนู้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า weed eater นะคะ จะเป็นเครื่องเล็กๆที่มีสายพลาสติกแข็งอยู่ด้านในนะคะสำหรับเล็มหญ้าในบริเวณที่รถตัดหญ้าเข้าไม่ถึงนะคะเนี่ย เป็นเครื่องเล็กๆนะคะ เครื่องเล็กๆสำหรับเล็มหญ้าแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ มันจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ มันเหมาะสำหรับเล็มหญ้าบริเวณที่เครื่องตัดหญ้าเข้าไม่ถึงนะคะ ดูดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกไม้เนี่ยหอมแล้วก็สวยมากนะคะ สีขาวเนี่ย เนี่ยนะคะ เอาไปดูด้านโน้นกัน เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้ว ไปดูต่อกันค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ จะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ คุณลุงขยันมากนะคะ คุณลุงขยันมาก เมื่อวานเคลือบไม้ที่ระเบียงไปวันนี้มาเล็มหญ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงเอาเครื่องตัดหญ้าออกมานะคะ เนี่ยค่ะ คุณลุงก็จะทำงานงอกๆแบบนี้ไปทุกวันนะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็คงจะเอารถตัดหญ้าออกมาตัดนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คงจะไปด้านข้าง อ้อ กลับมาแล้ว กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ